สวัสดีครับวันนี้ วันอังคารที่ 9 นะฮะตลาดปิดแล้ว 5:30 อันนี้มาดูหุ้นตัวใหญ่นะฮะเซ็ต100ประมาณนี้นะ มาดูเคอรี่เมื่อวาน เนี่ยบอกว่าถ้ามันทะลุ34อ่ะมันก็จะโอเคนะแต่มันกลับตัวแต่มันก็จริงๆก็ไม่ได้คิดว่ามันจะขึ้นขนาดนี้นะครับ ผมคิดว่าเนี่ยทะลุ34เนี่ย มันเป็นติ่งตรงนี้นะผมว่าขึ้นไปก็ไม่เกิน35วันนี้ถือว่าขึ้นเยอะเลยนะ มันจะกลับตัวมันจะเรียก U shape มันก็ยังไม่ใช่นะดูรายวันนะครับเป็น V shape เลยเหรอ อย่างนี้ ถ้าถามว่าตามไหมเป็นผมนะ ผมว่ารอมันย่อมาสัก35เนี่ยผมว่าน่าสนใจนะ เพียงแต่เดี๋ยวผมให้ดูวอลลุ่มนะครับ อ๋อวอลลุ่มวันนี้ใช้ได้เลยนะเห็นสังเกตไหมครับ อย่างนี้ไม่ จะได้อย่างนี้เลยเหรอเล่นเป็น V shape รายๆวันดูนะครับ ขยายมาเนี่ย ผมว่าก็ถ้าตามก็ไม่เสียหายอะไรนะถ้าปัจจุบันมันสายไปแล้วมันขึ้นมา 6% แล้วใช่ไหมฮะ 6% กว่า ถ้าต่อรองราคาได้หน่อยย่อเนี่ยผมว่าก็จะโอเคนะ ดู120นาทีนะครับมัน รายสัปดาห์น่าไปดูมันแย่อยู่แล้ว ตราบใดที่มันไม่ผ่าน3775เนี่ยมันก็ยังไม่ได้จบนะคือมันเป็นโลเก่าตรงเนี้ย ต้องผ่านให้ได้ก่อนนะครับอันนี้อีกตั้งเท่าไหร่บาทเกือบ2บาท อย่างเงี้ยยังไงนะครับพรุ่งนี้ถ้าสมมติเขาเปิดไปอย่างเงี้ย3725ผมว่าขายทิ้งไปก่อนเพราะ RSI มัน120นาทีมัน overbought ไปแล้วตอนนี้ยังนะครับถ้าเปิดไปสักบาทหนึ่งเนี่ย 3% เนี่ย overbought จะชัวร์นะครับแล้วลงมารับต่ำๆก็ได้ไม่ต้องรีบนะครับ คือหุ้นถ้ามันจะไปก็ปล่อยมันไปนะอย่างเงี้ยรูปร่างเนี่ยคุณดูนะครับอันนี้ ทุกทีจะ หลังๆไม่ได้ใส่เส้น50วันนะครับเฉลี่ยพอดีอันนี้ติดมาไม่เป็นไรใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะปกติผมเทรดผม ก็ไม่ได้ใช้หรอกแต่ก็ไม่เป็นไรนะบางคนอาจจะ ไม่มีตัววัดว่า ถ้ามันอยู่เหนือ50วันเนี่ยก็ดีอยู่ข้างล่างข้างบนสวรรค์นรกอย่างเงี้ยโอเคนะครับ ถ้ามันขึ้นมาเยอะก็พรุ่งนี้เปิดกระโดดอีกทีนึงก็ขายไปก่อนแล้วก็ลงมารับต่ำๆไม่ต้องกลัวนะมันต้องดู GUNKUL เห็นไหมครับ GUNKUL มันก็จะคล้ายๆกับเคอรี่ใช้เวลาลงมา 4-5 วันถึงจะกลับตัว GUNKUL เนี่ยเราบอกไม่ได้นะหุ้นแต่ละตัวมันก็คนละแบบนะแต่อย่างที่บอกว่าเคอรี่เมื่อวานน่ะ มันยังไม่ได้มีสัญญาณเช่น convergence อะไรสักอย่างเลยเพราะมันเพิ่งลงมาได้แค่ไม่เท่าไหร่ วันนี้มันกลับตัวก็ถือว่าโอเคนะถ้าคนมีอยู่ก็โอเคก็ happy อ่ะแต่ถ้าคนจะซื้อมันก็ยัง มันมาเร็วไงเรารู้ว่า34เนี่ยถ้าทะลุไปจะเป็นจุดซื้อแต่ เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะไปถึง36แต่มันไปแล้วก็ไม่เป็นไร แต่ดูนะครับ GUNKUL นี่มันไม่เหมือนกับเคอรี่นะคุณดูนะครับถ้ามองง่ายๆเส้น50วันมันยังดีอยู่นะแต่ดูเคอรี่นะครับ ในรายวันลงมาตั้งนานแล้วนะ อันนี้GUNKUL เนี่ยผมว่าจะใช้เวลาไม่นาน ในการเด้งนึกออกไหมครับเพราะว่ามันยังเป็นขาขึ้นถ้าคนใช้เส้น EMA มันยังไม่ได้โค้งลงนึกออกไหมครับ ราย120นาทีใช่รายสัปดาห์ก็โอเคสวยเลยแหละ เนี่ยผมว่าแต่GUNKULอาจจะเร็วกว่าเคอรี่ไม่ต้องถึง5วันก็ได้2วันอะไรเงี้ย อาจจะกลับตัวขึ้นไปเลย แต่บอกไม่ได้นะจะกลับไปถึงไหนถ้าGUNKULน่ะทะลุตรงนี้นะครับผมว่าคุณค่อยซื้อแล้วกัน484อันนี้ครับจะเป็นติ่งอย่างเงี้ยมันเวลาเล่นคุณหาคุณดูง่ายๆอย่างเงี้ยมันก็ทุกตัวมันใช้ได้หมดนะครับ มัน จะเป็นแนวต้านโดยธรรมชาติของมันอ่ะเพราะว่าบางคนเขาไม่ได้ดู RSI ดูเพียวๆอย่างเงี้ยไม่มีอะไรเลยแท่งเปล่าๆ คุณสังเกตถ้าเขาแท่งเปล่าเขาจะดูจากอะไรเขาก็ต้องดูจาก high low อย่างเงี้ยนึกออกไหมครับลองจินตนาการดู ถ้าทะลุไปได้เนี่ย ผมก็บอกไม่ได้นะไม่ถึงไหนนะ <laughs> เพราะว่าอาจจะเหมือนอย่างนั้นดิกลับไปทีเดียว2วันอาจจะกลับไปเท่าเดิมอะไรเงี้ย 12% ก็ถ้าจะตรงนี้แล้วกันนะติ่งเนี่ยก็ follow by ผมว่าผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าถ้ามันไม่มีอะไรเลวร้ายนะเพราะกราฟมันยังสวยกับเคอรี่เยอะ มันจะกลับตัวได้ไวกว่าเดี๋ยวผมอธิบายให้ดูนะ BANPU กับ TRUE เมื่อวานผมซื้อไป2ตัว แต่ผมขายไปตัวหนึ่งเพราะอะไรนะครับมาดู BAY นะครับ BAY เนี่ยวันนี้ทรงสวยนะใช้ได้เลยกลับแต่ volume ไม่มานะครับ ทุกอย่างดีหมดนะรายชั่วโมงไม่ใช่2ชั่วโมง week เนี่ยมันจะติดแนวต้านอยู่ตรงนี้นะ36625เนี่ยแนวต้านใหญ่เขาก็คือเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้นะครับรายสัปดาห์ก็ดี day ก็โอเคนะ ชั่วโมงก็2ชั่วโมงก็ใช้ได้2ชั่วโมงก็ติดแนวต้านอยู่ตรงนี้นะครับ35บาท อีก75ตังค์แต่ข้อเสียคือ volume ไม่มีก็ รอไปก่อน หรืออาจจะมาพรุ่งนี้ไม่รู้นะครับอันนี้มาดูBANPUกับ TRUE ก่อน TRUE เนี่ย มันลงมาเยอะใช่ไหมBANPUเหมือนกันอันนี้มันจะมีจุดซื้อคุณเห็นไหมครับรายสัปดาห์เนี่ยBANPUเนี่ยดูดีนะไอ้ TRUE นะครับโอเคนะแล้วคุณกลับไปดูBANPU BANPUก็สวยยิงสวยก็ TRUE อีกนะไม่ได้แย่อะไรเลยนะครับรายสัปดาห์เนี่ยแต่จะบอกว่ามันเป็น trick เล็กๆน้อยๆจริงๆอ่ะ ผมใช้ตรงนี้คุณเห็นไหมครับลายเนี่ยมันเกิด convergence เอ๊ะเห็นไหมครับลงราคาลง120นาทีนะ แต่อันเนี้ย มันไม่ลงโอเคไหมครับราคาลงมาเรื่อยๆแต่ RSI ไม่ลงแต่คราวนี้มันจะดูไม่ได้คุณมาดู120นาที นี่ไงที่เมื่อวานที่ผมบอกเนี่ยคุณเห็นไหมเมื่อวานมันมีอยู่แค่นี้นะครับ ประมาณเนี้ย เนี่ยคุณเห็นไหมเมื่อวานมันมีอยู่เงี้ยแค่นี้เองเมื่อวาน วันนี้วันที่8เมื่อวานก็เลื่อนนิดนึง เมื่อวานจบแค่นี้ประมาณนี้นะ อันนี้นึงยัง70จบ70เนี่ยเห็นไหม120นาทีนี้ชัดเจนเลยนะครับอันนี้ลงมาเรื่อยๆแต่อันนี้ขึ้นเลยแต่อันนี้มันไม่ลงมันไม่ได้ขึ้นชัดขึ้นนั่นแหละแต่ไม่ได้ชันอย่างนี้ผมเลยซื้อเข้าไปนึกออกไหมครับเวลาคุณหาหุ้นน่ะคุณหาพวกเนี้ยแล้วคุณจะเข้าใจเองว่า มันใช้ได้หรือ convergence divergence อะไรจะหุ้นจะลงก็ divergence แต่ข้อเสียละ30นาทีอย่าเชื่อมาก120นาทีก็ผมยังคิดว่า50 50เลยนะไอ้พวกเล็กๆอ่ะ30นาทีนี่ก็ดูไว้ เอาเหมือน day trade อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะว่าแต่จะไปใช่ว่ามันเหมือน week ขนาด week อย่างที่บอกหุ้นปั่นมันยังไม่ลงเลยครับเกิด divergence 4ครั้ง3ครั้งเฉพาะหุ้นปั่นนะแต่หุ้นใหญ่ๆ หุ้นเขาเรียกว่า มีอะไรสกุลลุนชาติอะอย่าง TRUE เขาก็มีนึกออกไหมฮะหุ้นเซ็ต100ก็มีหมดแหละ มีธรรมาภิบาลระดับหนึ่งนะไม่ใช่ว่าทุกตัวที่จะมีอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่หุ้นปั่นมันก็เป็นหุ้นกึ่งปั่นกึ่ง พื้นฐาน พวกเนี้ยเขาก็จะทำสวนตลาดไม่ได้เพราะคนเล่นมันเยอะนึกออกไหมฮะ มีทั้งรายใหญ่รายย่อยฝรั่งหัวแดงหัวแดงกองทุน prop trade เนี่ยจุดที่ซื้อคือแถวๆเนี่ยนึกออกไหมครับก็ซื้อไป แต่ความเสี่ยงมันมีไหมมันมีนะไม่ใช่แบบว่า SR อยู่ต่ำๆจะขึ้นมันไม่ขึ้นก็ได้นะครับถ้ามันจะเป็นเทรนลงเนี่ย ผมก็เนี่ยตั้งขายเนี่ย486เห็นไหมครับ ตั้งตรงเนี้ย แล้วคุณไม่ขายก็ได้นะเพราะกราฟมันไม่ได้แย่รายวันนึกออกไหมครับจินตนาการนะ TRUE รายวันไม่ได้แย่ แต่คุณมาดูBANPUนะครับ เนี่ยBANPUไหมสัปดาห์สวยรายวันแย่ไหมแย่ แล้ว BANPU ผมก็ซื้อเหมือนกันได้ราคาดีเมื่อวาน นี่เห็นไหมครับเหมือนกันไหมกราฟคุณดูนะฮะ30นาทีนะดูนี้ดู30นะ เอาออกให้หมดเลยทุกอย่าง เนี่ยครับเห็นป่ะ ราคาก็ลงมาไอ้นี่มันดันตอนตรงเนี้ยเนี่ยมันทำมาละครั้งหนึ่งนะ ราคาไม่ลงครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็ซื้อไปเถอะไม่เห็นจะมีอะไรเลย จริงถูกไหมครับเกิด แต่คุณต้องมีจุด stop loss ถ้ามันเป็นไม่เป็นอย่างที่คิดแต่BANPUยังไงต้องขายเพราะว่า มันเป็นขาลงในรายวันเนี่ยนึกออกไหมครับคือพวกนี้มันเราเล่นเพื่อ rebound เนี่ยมันอยู่ต่ำกว่า RSI ชัดเจนไอ้เต้น50วันแล้ว คือในรายวันเป็นขาลงแต่ราย week เป็นขาขึ้น อันนี้คุณ สำหรับผมนะคุณอาจจะไม่ขายก็ได้ก็เรื่องไม่เป็นไรกันนี้ก็ได้ขายได้ราคานี้แหละ ให้กำไร50ตังค์อะไร60ตังค์ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ True ที่ต้องขายเพราะว่ามันรายวันเป็นขาลงอันนี้มันเราเล่นเพื่อ rebound แต่ True เนี่ยรายวันมันโอเค อันนี้เราเล่นเพื่อวิ่งนะครับ เพื่อวิ่งกระจายถ้าทะลุตรงเนี้ยไปเนี่ย486เนี่ยแต่จริงๆคุณขายที่386ก็ได้ ตั้งขายไว้ก่อนก็ส่วนหนึ่งคุณซื้อมา1,000หุ้นคุณขาย500ตรงนี้ นึกออกไหมครับแล้วคุณไป bet อยู่กองบนเนี่ย4 บาทอีกกองหนึ่ง ถ้าลงมาคุณก็ดูว่ามันจะเกิดไหมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมวิธี ดูแล้วกันนี้ STA มีถามมาผมไม่ได้ ผมเคยเชียร์ไปแถวๆไหนอะแถวเนี้ยกองเนี้ยเกิด เดี๋ยวนะเกิด convergence มันยังไม่ขึ้นเลยมันขึ้นไปตึงเดียวเนี่ยแค่นี้เองแถวๆเนี้ยแล้วก็เราผิดก็ปล่อยแล้วลงมาถึงนี่คราวนี้มันถามอีกว่าเด้งไหม อันนี้ มันเกิดโดจินะครับเนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะมันขึ้นมา3วันนี้ 3% รายสัปดาห์เนี่ย เพิ่งจะเป็นกองเนี่ยเพิ่งจะลงนิดเดียวเองนะ แต่ก็โอเคนะเพราะมันขึ้นมาเยอะนะครับมันมาจาก56 บาท โอ้เกือบ3เกือบครึ่งนึงเลยนะ เนี่ยสังเกตมา120นาทีก็เกิด divergence อีกแล้ว นึกออกไหมครับไอ้ convergence สัญญาขัดแย้งอ่ะจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ผมอาจจะเรียกผิดสัญญาขัดแย้งราคามันไม่จะลงมันบอกว่ามันจะไม่ลงนะมันไม่ใช่ว่ามันจะขึ้นนะครับ คุณต้องตีความหมายก่อนว่ามันบอกมันอาจจะไม่ลงเหมือน divergence มันบอกว่ามันจะไม่ขึ้นอาจจะไม่ขึ้นแล้วไม่ใช่ว่าเกิด divergence จะต้องลงยังไม่ใช่ ถ้าถามผมนะถ้าคุณจะเล่นแบบเสี่ยงนะครับ3175คือ high ของวันนี้ทะลุไปได้ คุณค่อยกระโดดเข้าใส่ ถ้าไม่ใช่นั้นเป็นผมผมไม่เอานะ ถ้ามองได้อย่างนี้นะครับ3175แล้วถามว่าไปแค่ไหน33ผมพอใจตรงนี้นะถ้าพุทธะลุไปได้ก็ซื้อที่32ขาย33กว่าหรือเพราะว่ามันเป็นหุ้นขาลงอ่ะคุณเล่น มันคงไม่เหมือนเคอรี่นะเคอรี่เป็นขาลงจะกลับมาวันเดียวจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นมันคงไม่ใช่อ่ะเคอรี่ถ้าพรุ่งนี้ขึ้นอีก 10% โอ้ตายเลยนะเนี่ยก็จะ จบขาลงจบชัดเจนเลยนะครับ แต่ STA ก็มันก็เหมือนกันมันไม่ใช่นะฮะ คุณจะเปลี่ยนจากขาลงเป็นขาขึ้นคุณต้อง sideway ก่อน คุณไม่ใช่หุ้นปั่นนะฮะมันไม่ใช่เปลี่ยนปุ๊บเป็น V shape ทีเดียวจบเปลี่ยนจากลงไปขึ้นขึ้นเป็นลงมันไม่ได้อันนี้เป็นหุ้นมีสกุลลุนชาตินะมีชาติตระกูลอย่างเงี้ยจะต้องเป็น sideway ระดับหนึ่งก่อนแล้วค่อยขึ้นเป็นขาขึ้น หรือจะขาลงนะอันนี้ไม่บอกไม่ได้นะฮะ คุณไม่ต้องกลัวหรอกหุ้นมีให้เล่นเยอะแยะถ้ามันขึ้นไปคุณก็ปล่อยมันไปถือว่าเรา เรียกว่าอะไรเราไม่เก่งพอดีกว่าถ้าเวลา คุณใช้เทคนิคอ่ะถ้าคุณผิดแสดงว่า ก็คุณเราก็ไม่เก่งพอมันก็แค่นั้นแหละมันก็ผิดพลาดกันได้นึกออกไหมฮะ จะว่าจะไปโทษว่าเอ้ยเจ้า อะไรเงี้ยมันไม่เกี่ยวกับเจ้ามันเกี่ยวกับตัวเรามากกว่านะถ้าเรามองกราฟอะครับ บางทีเรามองว่าดีนะแต่กราฟมันไม่ขึ้นก็มีเยอะแยะไป มองว่าโหสวยงามไม่มันลงก็ยังมีบ่อยไปนะฮะ เราจะมองผิดแต่ที่สำคัญเราต้องมีจุด stop loss cut loss ต้องมีแค่นั้นเองอะผิดทางเราหนี อันนี้นะครับถ้าทุนทางตรงนี้ก็ค่อยเข้า OR เนี่ยมีคนถามว่าเอาไงโอ้ผมก็ จริงๆคนมีอึดอัดนะคือทุกคนก็อยากให้มันลงให้มันจบนึกออกไหมครับเอาไปเลยลงไปเลย22 บาทเงี้ยจบไป มันไม่ลงอ่ะแล้วถามจะลงไหมผมบอกผมไม่รู้ว่ามัน ก็ถ้าเจ้าเขาไม่ให้ลงมันก็ไม่ลง เนี่ย รายสัปดาห์ แย่มากไม่ต้องไปดูแล้วกันถือว่า อย่างเงี้ยกราฟห่วย รายวัน ก็ oversold ไหมผมว่า มันก็ oversold นะแต่มันเป็นเทรนขาลงบางทีมันอาจจะเป็นเทรนไปแล้วนึกออกไหมครับมันใช้ไม่ได้แล้วไอ้ RSI เนี่ยผมว่าเด้งขึ้นไปชนเนี่ยผมว่าไม่รอดหรอก50ลงมาอาจจะมาเด้งมันได้แค่เนี่ย27 28แค่เนี่ยครับผมว่านะแล้วก็ร่วงใหม่อันนี้เดาเอานะจากประสบการณ์ที่คิดว่า ถ้ามันเป็นหุ้นอย่างเงี้ยรูปร่างอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะไม่ แต่จะให้ชัวร์ๆนะตี trend line เนี่ยคุณเนี่ยทะลุตรงเนี้ย28กว่ามันถึงจะจบแนวโน้มขาลงชัดเจนนะอันนี้ก็ต้องรอกันนาน ถ้าคุณจะเล่นก็ไม่เป็นไรมันเป็นหุ้นดีฮะสักวันไงมันก็ต้องมานึกออกไหมฮะถ้าคุณติดดอยตรงเนี้ย26 บาท ผมว่าภายในเวลาไม่กี่เดือนนะมันก็ต้องกลับมานึกออกไหมฮะ ถ้ามันไม่มีอะไรเลวร้ายอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าหุ้นปั่น บางที3 ปี 5 ปีคุณไปดูนะหุ้นหลายๆตัวโอ้ยติดกันไม่ต้องหุ้นปั่นอะไรหุ้นอสังหา PF RML มันก็เป็นหุ้นดีนะก็มีกำไร แต่ทุนมันสูงเหลือเกินนะติดกัน CGD อย่างเงี้ย3.50 บาทถ้าจะไม่ผิดใช่ไหมหรือ6 บาทไม่รู้จะไม่ได้ ก็ระวังไว้นี่มันดู TTA นะนี่ TTA เนี่ยขึ้นมามหาศาลเลยนะจาก4 บาทไป20 บาทประมาณนะเกือบ25 เท่าลงมาแค่นี้เองลงมาครึ่งเดียวเองเท่ากับตอนนี้จะมาสัก3 บาทขึ้นไปก็ยัง3 เท่าอยู่4 บาท2 เท่าครึ่ง 250% ถามว่าเด้งพอยัง เนี่ยก็ เนี่ยเกิดแค่ convergence อีกแล้วนะครับคุณย่อดู30 นาทีนะจริง30 นาทีคุณเล่นแบบ day trade นะแต่อย่าไปเล่นกับมันมากนะคุณเล่นหุ้นแล้วมันเครียดเปล่าๆใครวิเคราะห์แบบ15 นาที มีคนถามว่าใช้ time frame 15 นาทีครึ่งชั่วโมง30 นาทีเนี่ยผมว่า เราเล่นหุ้นเพื่ออะไรเพื่อเงินใช่ไหมกำไร แต่ถ้าคุณเล่น30 นาทีมันเครียดอ่ะคุณทำอะไรไม่ได้นึกออกไหมฮะ คุณก็ต้องมานั่งเฝ้านั่งอะไรจริงๆคุณใช้2 ชั่วโมงอ่ะถ้าคุณวันนี้คุณอยากได้ ไปกินอาหารญี่ปุ่นไปกินบุฟเฟ่ดีๆคุณก็มาลองดู60 นาที30 15คุณก็เล่นไปแต่มันผมว่าอย่างเงี้ยโอเค แต่ไม่ใช่ว่าโหคุณตั้งหน้านั่งต่อเล่นทุกวันอะไรมาวิเคราะห์บิตคอยน์15 นาที โอ้โหมันเป็นไปไม่ได้อย่างเงี้ยนึกออกไหมครับถ้าคุณเล่นมันนานๆคุณจะรู้เลยยิ่ง time frame เล็ก ความผิดพลาดมันจะเยอะมาก มหาศาล แล้วคุณเล่นอย่างนั้นคนรวยก็คือ Bitkub นึกออกไหมครับเอ๊ะไม่ใช่ SCB ก็เดี๋ยวตอนนี้ เป็นเจ้าของไปแล้วก็ ก็เล่นอันนี้เล่นเพื่อสนุกอะเล่น15นาที30นาทีเล่นนานๆครั้งแต่ทุกวันในนี้ผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะแล้วแต่คนแล้วครับถ้าคุณชอบคุณก็เล่นไปอย่างเงี้ย อันนี้ผมให้ดูเฉยๆนะเนี่ยนะมันก็เกิดมันคุณไปดู pattern TRUE BANPU อย่างเงี้ย TTA ก็มันเหมือนกันนะมันก็ขึ้นนึกออกไหมฮะแต่จะขึ้นแค่ไหน อันนี้มันก็อยู่ที่ความสามารถแต่ละคนแล้วแหละว่าเราเดาใจเจ้าถูกไหม พวกนี้มันมีเจ้านะ มันถ้าผมให้ผมเดานะ30นาทีเราต้องมองนะ ดูเหมือนมันจะเด้งนะแต่รายวันเนี่ยรายวันก็จริงๆก็ใช้ได้นะลงไปกองอยู่ข้างล่างหลายๆครั้ง จุดผมว่า เนี่ยถ้าจุดเนี้ย10บาท45นะอาจจะเป็น follow buy นะ ประมาณเนี้ยไม่ใช่ดิ10บาท50ประมาณนี้นะอีก40ตังค์ คุณกระโดดเข้าใส่ follow buy แต่จำไว้นะครับรูปร่างอย่างนี้เล่นเด้งนะฮะไม่ใช่ถือยาวไปชาติหน้านะยังไงขึ้นไปต้องลงมาอย่างน้อย1ครั้ง2ครั้งไม่ต้องห่วงหุ้นอย่างนี้ไม่มีขึ้นหรอกครับ คุณไปชน50ยังไงก็ต้องร่วงร่วงจะกี่ครั้งจะเป็น W จะเป็น W shape หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ว่ากันไปนึกออกไหมครับ จะ3ฐาน4ฐาน2ฐานอันนี้บอกไม่ได้นะ คือ คนเล่นกราฟเขาก็จะดูอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าไม่มีฐานให้ดูมันดูไม่ออก นอกจากคุณจะเป็น คุณมันก็มีนะผมว่ามันต้องมีคนเก่งอย่างนั้นนะอย่างผมอะผมจะชอบดูฐานเนี่ยตุดต่ำสุดสูงสุดอะไรเงี้ยลองดูแล้วกันอันนี้มาดู IRPC เนี่ย เส้นนี้ตีนะครับใกล้แล้วนะถ้าพรุ่งนี้ ทะลุไปได้ในรายวันอันนี้ไม่ต้องไปดูวีคนะครับ วีคก็วีคยังโอเคอยู่นะผมว่าก็ยังเป็นมองเป็นขาขึ้น IRPC เนี่ยกราฟสวยนะเหมือน สวย True ก็โอเคนะแต่สู้ True นี่สู้ IRPC ไม่ได้นะ ถ้าดูเป็นนะครับรายวีคเนี่ยสวยกิ๊กเลย เพียงแต่ว่า มันมาตรงเนี้ยมันหลุดตรงเนี้ยมันข้อเสียอย่างเดียวมันหลุด432เนี่ยมันดูไม่ดีอ่ะ เนี่ยเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นแนวต้านเดิม2อันเนี่ยหลุด432แล้วตอนนี้มันกลับขึ้นไปให้ได้นะเร็วๆเนี่ยขึ้นไปไม่ได้นี่แย่เนี่ยแต่ถ้า ไม่เราไม่ดูวีเราดูวันเนี่ย จุดนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่คุณว่ามันจะจบแนว ผมเรียกก้อนเนี่ยเป็นพักฐานนะผมไม่ได้เรียกมันขาลงนะ จบการพักฐานเงี้ยจะวิ่งถ้าจะวิ่งก็วิ่งได้แรงนะถ้าทะลุไปได้ อันนี้ก็ดูนะแต่ถ้าทะลุ412 410นี่ก็คันรอนะโยนทิ้งครับหนีไปเลย อันนี้ก็โชคดีแล้วกันอันนี้เป็นหุ้นตัวใหญ่ๆนะผมว่า ถ้าวิเคราะห์เล่นตัวใหญ่ๆมันวิเคราะห์ง่ายกว่าแล้วมันผมว่า มันก็ได้เงินง่ายกว่านะ เนี่ยหุ้นทุกตัวเนี่ยผมเล่นหมดทุกตัวนะแต่บางช่วงนี้ TTA ไม่ได้เล่น สถานะเนี่ยมีหมดเลยนะเร็วๆนี้ก็ยังมีทุกตัวเลย GUNKUL ก็ ไม่เน้นนานแล้วเหมือนกันมีที่เหลือเนี่ยทุกตัวเนี่ยมี เมื่อไม่นานนี้ก็เล่นกันอยู่นึกออกไหมฮะแต่ถ้า แล้วแต่ละกันถ้าหุ้นปั่นแต่คนคิดว่าหุ้นปั่นมัน ตัวราคามันถูกนะมันวือหวาแต่ผมพูดจริงๆว่ามันคุมยากอะฮะ นึกออกไหมครับ มันก็ได้เงินง่ายก็จริงแต่ถ้าคุณต้องแม่นแล้วคุณก็ต้องมี cut loss แต่ส่วนใหญ่ cut loss ไม่เป็น ก็ ซื้อไปแล้วอย่างมันก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้หุ้นขนาดหุ้นพวกนี้ผมยังต้อง cut loss เลยนะไม่ต้องอย่าง TRUE เธออะไรเงี้ยถ้าผิดทางเงี้ยโยนไปเถอะแต่ OR นี่เป็นข้อยกเว้นนะที่แบบ เนี่ยดูยังไงก็ไม่รอดนะ cut loss ตรงนี้ 2750 27เงี้ยไม่ลง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย โอ้ก็แปลกดีนะเจ้ามันไม่ให้ลงก็ไม่เป็นไรนะครับก็อาจจะมีข้อยกเว้นบางตัวอย่างเคอรี่นะหลุดตรงนี้2 วันเท่านั้นเองครับร่วงไป 14% 13% 12% อะไรเงี้ย โอเค ก็โชคดีในการลงทุนแล้วกันก็หาวิธีให้เจอได้กันว่ามันจะใช้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ที่สำคัญก็ต้อง มีระบบว่าแล้วก็มี cut loss stop loss ก็แล้วแต่เรียกยังไงก็แล้วแต่ โอเคทำให้เป็นนิสัยครับบางทีมันก็ขายหมูติดดอยไม่เรื่องธรรมชาติ แต่เราต้องมี cut loss นี่มันเป็นข้อบังคับนะไม่ใช่เรื่องธรรมชาติต้องมีนะฮะ โอเคขอบคุณครับ